ช้งานดีใช้งานทนไปเลยฉะนั้นแล้วในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษารถกลุ่มนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลฉะนั้นแล้วอะไรก็เหมือนกับบ้านเราโดยทั่วไปถึงแม้แต่บางชิ้นบางตัวเองก็อาจจะต้อง นำเข้ามาอะไรแบบนี้แต่บางตัวก็ใช้ในบ้านเราได้เลยฉะนั้นแล้วตัวนี้ รถ นำเข้านะครับนำเข้าทั้งคันตามแบบ32นะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นบ้านลูกค้าไม่ต้องวัดดวงเพราะว่ารถที่มีปัญหาเราไม่เอามาขายมารีวิวให้เสียช่องตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้ว เรื่องนั้นตัดออกไป เอาในเรื่องของ ความพร้อมในการใช้งานนะครับเครื่องยนต์ระบบเกียร์สีเสือยางเยิง ตัวนี้ มาถึงขับกลับได้เลยนะครับ ถ้าใครมาเอามาดูรถที่อุบลนะครับหรือใครที่ต้องการแบบอยากจะไปรับที่ต่างจังหวัดก็มีบริการนะครับจัดส่งให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ผมอยู่กับรถดีน่าใช้น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับสำหรับ FC แฟนคลับของ Land Cruiser Prado วันนี้ผมอยู่กับ Land Cruiser Prado 120 ได้ทีมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ก็ เก็บงานนะครับพร้อมชงพร้อมใช้เรียบร้อยหมดแล้วก็เลยนำมา confirm สภาพเล่าให้กับคุณผู้ชม และก็ผู้ติดตามของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้รับชมรับฟังอีก1คันแล้วกันนะครับสำหรับ Prado 120 คันนี้นะครับก็ พอดีภายนอกภายในนะครับเก็บงานมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ นายผมเอาไปใช้นะครับ <laughs> เจ้านายเอาไปใช้นะครับ GM เอาไปใช้งานคันนี้ก็เลยเอามารีวิว confirm ขายออกอีกหนึ่งคันนะครับใช้ไปด้วยขายไปด้วยด้วยความที่ คันนี้เองเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหลายๆคนที่เป็น FC ของ 120 ก็ยังเล่นหากันอยู่ถึงแม้ว่าจะผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะครับปี 2004 นะครับ 2004 2547 2547 ก็พูดถึงในเรื่องของการดูแลซ่อมบำรุงตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าบล็อกเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์เนี่ยนะครับก็ใช้รหัส เดียวกันกับที่ใช้ในรถ D4D บ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Vigo พวก Fortuner ก็แล้วแต่นะครับเป็นรหัสเครื่องเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าแรงบิดแรงม้าก็จะแตกต่างกันออกไปเห็นไหมเป็น Toyota D4D ตัวนี้เป็นรหัสเครื่องก็ 1KD เหมือนกันนะครับ 1KD เหมือนกันนะ 1KD FTV 2,982 cc ก็พูดง่ายๆคือถ้าเป็นในที่ใช้ในตัวบ้านเราก็ถ้าเป็นบล็อกเดียวกันก็คือ 163 แรงม้าแต่บ้านเขาก็จะเป็น 173 แรงม้านะครับแบตเตอรี่ 2 ลูกนี่คือจุดสังเกตของเครื่องยนต์ดีเซล แบต2ลูกเปลี่ยนแบตมาแล้วแล้วก็เนี่ยหม้อน้ำปกติมันจะเป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นเปลี่ยนแบบทนเลยนะครับมันชอบแตกนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบปีเนียมนะครับใช้งานดีใช้งานทนไปเลยฉะนั้นแล้วในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษารถกลุ่มนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลฉะนั้นแล้วอะไรก็เหมือนกับบ้านเราโดยทั่วไปถึงแม้แต่บางชิ้นบางตัวเองก็อาจจะต้อง นำเข้ามาอะไรแบบนี้แต่บางตัวก็ใช้ในบ้านเราได้เลยฉะนั้นแล้วตัวนี้รถ นำเข้านะครับนำเข้าทั้งคันตามแบบ32นะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นบ้านเราสมัยนั้นก็ จำไม่ได้นะว่าราคามันตอนนั้นมันเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวพวก150 151 15แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ล้านสมัยก่อนนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ 859,000 บาท 859สำหรับคนที่อยากจะได้ item เอาไปใช้เอาไปเก็บแล้วก็ตัวนี้เป็น high control นะครับระบบ ปรับสูงต่ำยังใช้งานได้ปกตินะครับช่วงล่างถุงลมขับดีมากนะครับผมไปขับมาขับดีมากไม่อืดอย่างที่คิด ไม่อืดอย่างที่คิดอัตราเร่งเครื่องเกียร์ยัง แจ๋วนะครับยังแจ๋วไปลองขับไปเครื่องยังร้อนๆอยู่เลยปกติเปิดฝามาผมต้องยืนใกล้ๆนะ ในเรื่องของ body โครงสร้างนะครับแน่นอนการันตีความเดิมให้งานทรงงานสีมีเก็บมาบ้างตามการใช้งานแต่เรื่องชนเรื่องคร่อมนี่การันตีให้ลูกค้าไม่ต้องวัดดวงเพราะว่ารถที่มีปัญหาเราไม่เอามาขายมารีวิวให้เสียช่องตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้ว เรื่องนั้นตัดออกไป เอาในเรื่องของ ความพร้อมในการใช้งานนะครับเครื่องยนต์ระบบเกียร์สีเสือยางเยิง ตัวนี้ มาถึงขับกลับได้เลยนะครับ ถ้าใครมาเอามาดูรถที่อุบลนะครับหรือใครที่ต้องการแบบอยากจะไปรับที่ต่างจังหวัดก็มีบริการนะครับจัดส่งให้นะครับดูว่าจะขับไปหรือขึ้นเทรลเลอร์ไปหรือขึ้นสไลด์ไปว่าอีกทีหนึ่งตัวนี้ยังเป็นแม็กเดิมนะไม่ใช่แม็กแต่งเหมือนคันก่อนที่ผมขายไปนะครับตัวนี้เป็นแม็กของ Toyota Land Cruiser Prado เลยก็คือ 2565 R17 นะครับตัวนี้เป็น ยางก็ยังสภาพใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับสภาพยางปี 20นะ ยางใหม่อยู่ตัวนี้ใช้ได้สวยๆแล้วก็ ภายในพวก ปีกเบาะนะครับอาจจะไม่ได้เก็บใหม่ทั้งหมดนะแค่พวกปีกเบาะพวกอะไรที่มันสึกหรอตามการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็คือพวก หนังแท้เดิมก็ยังติดรถอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปกติพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพนักพิงตัวนี้นะครับเบาะตัวนี้แล้วก็ปีกตัวนี้คือเก็บให้ใหม่ แล้วก็เอกลักษณ์ของ Toyota เลยก็คือการตกแต่งของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รถ SUV หรือรถ D segment รถเก๋งหรืออะไรแพงหรือรวมถึง Fortuner ในบ้านเราก็จะตกแต่งสลับกับลายไม้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 speed นะครับเป็น 4 wheel full time นะครับเป็นระบบ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ Auto 4 แล้วก็พวก High Control พวกนี้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ใช้งานได้ปกติผมทดสอบมาให้แล้วแล้วก็ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องนิ่มๆนิ่มๆ ก็พูดง่ายๆคือใช้ดีใช้ทนอยู่แล้วนะบล็อกเครื่องKD Common Rail เนี่ยผมไม่ค่อยห่วง เพราะว่าผมใช้ บล็อกเครื่อง KD มา 5-6 ปีไม่เคยได้ซ่อมเลยนะส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับก็ถึงเพิ่งมาเปลี่ยนในรหัสเครื่อง GD ในปัจจุบันนะครับเลขไมล์อยู่ 331,700 กิโลนะครับเลขไมล์ก็ไม่แปลกเพราะว่าคันนี้เองเนี่ยคือไมล์ประมาณนี้ก็ถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่าคันก่อนผมฟุกได้มาไมล์แสนโลรถของนายทหารเฉยๆแต่คันนี้คือเป็นการใช้งานตามปกติแล้วก็คันนี้เข้าเช็คศูนย์ตลอดนะครับมีประวัติในศูนย์ให้แล้วก็พวกอุปกรณ์พื้นฐานที่ติดกับรถมาโดยเฉพาะตัวนี้นะครับผมชอบมากก็คือโดยปกติแล้วส่วนใหญ่มันจะชำรุดเสียหายหมดเลย ในพวกเข็มทิศพวกมาตรวัดที่เป็นดิจิตอลเนี่ยคือบ้านเขามีมาก่อนบ้านเราคิดดูว่าเทคโนโลยีบ้านเขาสมัยเกือบ 20 ปีที่แล้ว17-18 ปีที่แล้ว ยังใช้ได้นะพวกเข็มทิศแล้วก็มาตรวัดที่ผมไปลองขับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจริงๆผมขับเร็วนะครับ AVG เนี่ยนะครับมัน 7 7 7.7 7.6 กิโลเมตรต่อลิตรคือผมวิ่งประมาณ 120 130 แต่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยบล็อกเครื่องตัวนี้อยู่ประมาณ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตรคือประมาณ 10อะเฉลี่ยประมาณ 10 แต่นี่เมื่อกี้ผมขับค่อนข้างที่จะ เร็วไปนิดหนึ่ง test ดูช่วงล่างดูอะไรต่างๆ พวกถุงลมไป test มาให้แล้วนะครับลองขับมาแล้ว ภายนอกภายในเก็บงานมาให้เรียบร้อยหมด แล้วก็จอนะครับจอ JVC ติดกล้องถอยมาให้ใหม่นะครับเห็นไหมชัดแจ๋วมากกว่าเดิมนะครับ ระบบ ชัดเจน ก็คือติดเครื่องเสียงให้มันเป็นจอทัชให้มันเข้ากับสมัยใหม่แค่นั้นเองเพราะว่ารุ่นเก่ามันเป็นแบบโอ เทปอะพูดง่ายๆ <laughs> เทปซีดีอะไรมาเนี้ยนะครับก็นี่ก็ติดจอ touch screen มาให้ใหม่เรียบร้อย แล้วก็พวกระบบที่นำร่องมาเลยเนี่ยอย่างตัวพวกนอกจากตัวโหมด Sport Comfort High Control แล้วก็จะมี Cruise Control ที่เป็นตัวนำร่องก่อนที่จะบ้านเราจะมี ก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ปกติ นะครับใช้งานได้สมบูรณ์ปกติเลย ฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเล่นหา Land Cruiser Prado สภาพ body นะครับ สวยๆ แบบนี้ พร้อมใช้แบบนี้ 859,000 บาทจอดอยู่ที่อุบลราชธานีแล้วสำหรับ 120 เครื่องยนต์ดีเซล สังเกตว่าเบาะแถวหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ชอบไม่ได้ซ่อมนะครับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานจากเดิมๆตอนที่นำเข้ามาเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เป็นเบาะคู่หน้ามากกว่า ที่มีการซ่อมบำรุง นะ ใครที่สนใจอยากจะมาทดลองขับ อยากจะมา test ได้ดูมาที่อุบลนะครับ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ผมการันตีให้แล้วนะครับ ไม่ต้องวัดดวงท่านในรถที่ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน คันนี้ก็วิ่งใช้งานอยู่ประจำนะครับ อย่างที่ผมบอกไป GM เอาไปใช้งานนะครับ เป็นตัว TZ ช่วงล่างถุงลมก็คือตัวท็อปสมัยนั้นแหละ แล้วก็ เอกลักษณ์ของเขานี่คือเป็นต้นแบบของบ้านเราเลยนะครับ น่าจะเป็น SUV รุ่นเดียวมั้ง นะครับ ยี่ห้อเดียวของ Toyota นี่แหละ นะครับ ที่เป็นต้นกำเนิดของเบาะแบบห้อยข้าง เพราะผมเห็น SUV แบรนด์อื่นไม่มีใครทำแบบนี้นะ มันน่าจะเป็นแบบ signature ของเขาละถ่ายทอด DNA มาถึงบ้านเราจนถึงตัวพวก Fortuner พวกInnova อะไรพวกนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าตัวLand Cruiser เองเนี่ยที่เป็นต้นตำรับเบาะห้อยเนี่ย พวก V 100 V 200 พวกเนี้ยก็เริ่มเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้ว รวมถึง 150 ก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้ว ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบ pattern เดิมอยู่นะ เป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งนะเป็นแอร์ 3 ตอนเหมือนกัน นะครับ แต่แล้วเย็นสบายทั่วคัน รถสวยหน้าหลังสวยเดิม สีเสือพร้อมใช้งานและที่สำคัญคือคันนี้ผมที่ผมบอกไปคือเจ้าของเดิมเข้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าตลอดดูแลโดยศูนย์โตโยต้าฉะนั้นแล้ว พวกระบบเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังระบบเกียร์4 wheel ช่วงล่างถุงลม ปรับสูงต่ำ high control อะไรพวกนี้นะครับพวก cruise พวกอะไรสมบูรณ์แบบ ใครที่สนใจอยากจะได้คันนี้ติดต่อเข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับทาง Facebook Fanpage นะครับหรือ Line Official Account @มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือรถยนต์มือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรือโทรสอบถามสายตรงที่ส.ศักดาที่ 0997591779 นะครับ 0997591779 เบอร์โทรตามด้านล่างคลิป หรือตนบนปกของ YouTube หรือค้นหาง่ายนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ส.ศักดา ฝากติดตามไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับใครที่อยากจะได้ item สวยๆนะซื้อไปใช้ซื้อไปเก็บ 120 ดีเซลคันนี้รอท่านอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนฝากติดตามทุกคลิปของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยขอบคุณ 185,000 Subscribe สวัสดีครับ